เรามาดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยววางยูพาร์ทก่อนพี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเอาเริ่มต้นคือเกษตรกรทำได้ง่ายๆนะพี่
เริ่ม ทำได้ง่ายๆ
ครับตัวนี้คือเครื่องปั่นนะ
เริ่ม เป็นเครื่องปั่น
ครับ
ขนาดใหญ่ที่เมื่อก่อนเคยเลี้ยงปลาดุก แล้วก็เลยใช้ประโยชน์จากมันต่อในการเลี้ยงปลาหมอ
มันตัวนี้คือปั่นได้
ปั่นได้ละเอียด
ละเอียดเลยฮะ
ละเอียดเลยครับ
ครับความการบดของมันคือเป็นละเอียดสามารถออกเป็นเม็ดได้เลย
ออกเป็นเส้น
ออกเป็นเส้นได้เลย
ไม่ออกเป็นเม็ดออกเป็นเส้นออกเป็นเส้นยาวๆวัตถุดิบที่เราใช้หลักๆเลยนะ
มีอะไรบ้าง
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน
ก็มีหนึ่งโครงไก่
โครงไก่ พี่ซื้อมาจากไหนนะโครงไก่
ซื้อมาจากคนที่เขาส่งอาหารปลานี่แหละ เป็นโครงก็เรียกโครงซากโครงบ่อปลา จะเป็นลักษณะ
แพงไหมพี่แพงไหมต่อกิโล
ก็ประมาณ 6 บาทตอนนี้นะ6 บาท
อันนี้คือราคาพี่ซื้อมานะ6 บาท
คือราคาที่ซื้อมา
โครงนี้เพื่ออะไรพี่เพื่อให้
ก็คือในกลุ่มโปรตีนแคลเซียมซึ่งมันมีอยู่แล้วในเนี้ยของสดเป็นโปรตีนซึ่งได้จากสด
อ๋อของสดเลยสดเลย ครับ
ตัวโครงเนี่ย 50 กิโลผมจะใช้แค่ 50 กิโล
มือของพี่ทั้งหมด 50 กิโล 50กิโลคือทุกวันเป็นแบบนี้
ทุกวันเป็นแบบนี้
3-4 ถุงเนาะ
3-4 ถุง5 ถุง
ถุง หนึ่ง 5ถุงถุงละ10กิโล
แล้วก็ที่2ก็คือปลาป่นเอากลุ่มโปรตีนก่อนนะนี่คือปลาป่น
นะฮะ ปลาป่น อืม อืม
ปลาป่นก็มี2ชนิดอันนี้ชนิดที่ว่าเราซื้อมาเยอะๆแล้วอันนี้มีคนเอามาขายนี่ก็อีกส่วนหนึ่งนี่ก็คือปลาป่นเหมือนกัน
ครับ ครับ ปลาป่นเหมือนกัน
เราจะใช้วันหนึ่งประมาณ30 กิโล
30กิโล
ฮะ
กิโลหนึ่งเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่พี่
กิโลหนึ่งก็25 บาท
เมื่อกี้ 50นี่ 30เป็น 80
30 กิโลนี่ 30 80แล้วก็ต่อไปก็ยังกลุ่มโปรตีนอยู่ก็คือเปลือกกุ้ง
ต่อไปมีอะไรอีก อ๋อ เปลือกกุ้ง
หัวกุ้งแห้งที่ร่วงๆเนี่ยอันนี้จะถูกลง
ครับ อือฮึ อือฮึ
อันนี้จะประมาณ10 กว่าบาท
ครับ
เราก็จะใช้30 กิโลเหมือนกัน
มีขายทั่วไป 30กิโล
มีไม่มีขายทั่วไปจะต้องสั่งที่
อืม
โรงงานวัตถุดิบอาหารสัตว์
อ๋อถังละ10พี่นะ
ถังละ 10
อันนี้คือสั่งมาเก็บได้ไหมเก็บไว้ได้
เก็บได้ครับอันนี้มันแห้งสนิทละ
นี่คือกลุ่มโปรตีน
อันนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มโปรตีนอยู่นะ
มีไหมพี่โปรตีน
มีอีกครับมีอีกครับในนี้
ครับ
ก็จะเป็นหัวกุ้งหัวปลาไส้ไก่ที่เราเหลือจากตลาดหรือว่าตามตลาดนัดที่เราไปเก็บมา
อืม อืมอืมอืม
เราก็มาเก็บมาตอนเย็นตอนเย็นเราไม่ได้ทำเราก็เอามาต้ม
อืม
เพื่อป้องกัน
การเน่าเสีย
การเน่าเสียแล้วก็ดึงโปรตีนเขาออกมาให้เร็วขึ้นเพราะว่าเขาสุกแล้วก็จะมีประมาณ
อืม อืมอืม
3-4 ถังเนี่ย
สี่ถังคือประมาณกี่กิโลพี่
ประมาณอีก80 กิโลได้อยู่ถังละ 20
80 2 2 2 2 4 80
นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำเหลือ น้ำที่เหลือจากการต้มเนี่ย
คืออะไรครับ อ๋อ
เราจะไม่ได้ทิ้งนะ
แยก อ๋อแยกออก
ใช่แยกเป็นเนื้อเป็นน้ำน้ำนี่ที่เหลือจากการต้ม
อืม แม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
ใช่น้ำซุปไงเคี่ยวครบ8
<laughs>
ชั่วโมงเลยเนี่ยรสชาติจะดีมาก
เออ เอาไป <laughs> ลองชิมดูไหม
แล้วดัน ใส่ยูพาสลงไปด้วยนะคงจะกลมกล่อมน่าดู
<laughs> อ่า
แล้วในนี้ก็มีกากน้ำตาล
พี่อย่าบอกว่าเอายูพาสใส่ในนี่นะ
ใส่ในนี้
อ๋อ
ใส่ในนี้แล้วเดี๋ยวก็ผสมในอาหารสัตว์ทั้งหมดเนี่ย
อ่า ครับนี่ใส่หรือยัง
ใส่แล้วใส่แล้วแล้วก็จะใส่ถ้าเราใส่ก็ประมาณ3
อ๋อใส่ไปแล้ว
ฝา3 ฝาก็ประมาณ3 ขีดเกือบ3 ขีดตอนนี้เราโหลดการใช้มาเหลือที่1:300
1:300เพราะปาล์มโตแล้ว
ปลามันโตแล้วเราจะโหลดลงมาได้
อืมอืม อืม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  ครับ
1:300แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีนี่กลุ่มคาร์โบไฮเดรต
อ่าไอ้นี่คือน้ำซุปนะ
กลุ่มคาร์โบไฮเดรต นี่น้ำซุป
นี่คาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างพี่
อันนี้คาร์โบไฮเดรตเมื่อก่อนที่เราใช้ก็คือไอ้นี่มันถูก
ครับ
มันฟักทองมันสำปะหลังตอนนั้นตอนที่ใช้รุ่นที่แล้วมันถูก
อือฮึ อืมอืมอืม
ตอนนี้ไอ้นี่มันถูกกว่าข้าวบาเล่ข้าวสาลี่
อ๋อ
ที่ว่าเขามีคนเอามาขายกิโลหนึ่งก็ไม่กี่บาทเนี่ยเราก็จะเอามาแช่น้ำอันนี้ประมาณ 60 กิโลเนี่ยกิโล5-6
อืม ประมาณ เท่าไหร่พี่ประมาณกิโลละประมาณ
บาท
5 บาท60กิโลนะ
เนี่ยประมาณ60กิโลแต่ว่าเราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนให้เขานิ่มแล้วเราก็มาต้ม
อ่าฮะ อ่า
เนี่ยเราก็จะมาต้มก็จะมีพวกข้าวโพดมีอะไรที่ว่าหลงเหลือติดมา
อืมอืม ครับ
เราจะไปต้มแล้วเราก็เก็บไว้
นี่คือคาร์โบไฮเดรตอ่ะมีคาร์โบไฮเดรตอีกไหมพี่
คาร์โบไฮเดรต ก็กลุ่มกากต่างๆก็กลุ่มตระกูลไขมันก็มีนี่ไขมันก็คือกากมะพร้าว
กากมะพร้าวที่เขาทิ้งอะนะครับ
ที่เขาคั้นเอากะทิไปแล้วก็เหลือแต่กลุ่มกากมะพร้าวเนี่ย
อ่าฮะ อืม
เราก็จะใช้ประมาณ30กิโลเหมือนกัน
30 กิโลกิโลเท่าไหร่พี่โดยประมาณ
อันนี้เหรอ2 บาท
2 บาทนะฮะ
อันนี้2 บาท
อืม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 
แล้วก็กลุ่มคาร์โบไฮเดรตก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเศษมันสำปะหลังเนี่ย
มันสำปะหลังมันอาหารสัตว์ที่มันเหลือๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นเศษเนี่ยที่ว่า
อันนี้มาจากไหนพี่ซื้อจากไหน
ก็มีคนนำมาขายอีกเหมือนกัน
อ๋อคือวัตถุดิบพวกนี้คือมีทั่วใช่ไหมพี่
แต่ก็มีทั่วครับ
อืมอืมอืม
มันมีแหล่งที่ขายของเขาอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็โลประมาณบาท50 ตังค์
อืมแล้วก็ถ้าเกิดตัวแบบเนี้ยไม่มีมันก็สามารถมีตัวชดเชยได้ในพื้นที่
มีตัวชดเชยได้ก็คือเป็นสดก็ได้
อืม
หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่ว่าในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีอีกอย่างคาร์โบไฮเดรตก็คือ
ครับ อืม
เศษขนมปัง
เศษขนมปัง
ที่อยู่บนเครื่องเนี่ยที่ว่ามันเหลือ
อ่าฮะ อืมอืม
จากการขายไม่หมดหรือว่าเสื่อมสภาพเนี่ยก็คือเป็นแป้งพิซซ่า
ครับ อ๋ออันนี้ อ๋อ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 
เป็นแป้งพิซซ่า
อืม
ที่ว่ามันเหลือ
ตัวนี้ประมาณกิโลเท่าไหร่พี่ที่เศษที่ได้มา
กิโลหนึ่ง5 บาท
5 บาทแล้วตัวเศษมันเนี่ย
กี่เศษมันนี่บาทกว่า
บาทกว่าๆนะฮะนี่คือโปรตีนไปคาร์โบไฮเดรตไปต่อไป
ก็คือไขมัน
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสัน ลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน
ไขมันก็เป็นกลุ่มไขมันสัตว์ที่เขาเจียวเอาน้ำมันไปแล้วเหลือแต่กาก
เอามาจากไหนพี่
ก็คือตามโรงฆ่าสัตว์ทั่วไปเขาผลิต
อืม
ไขมันออกไปเอาน้ำมันเคี่ยวเอาน้ำมันออกไปแล้วมันก็จะเหลือแต่กลุ่มไขมันเทไปบนเครื่องเลย
อืม อ่า อ่า
จะอยู่เหลือแต่กลุ่มไขมันเหลือๆอยู่
เดี๋ยวขอดูหน่อย ประมาณ
ก็ประมาณ10 กิโล
อ๋อ
ไขมันสัตว์เนี่ยซึ่งเขาเจียวเอาน้ำมันไปแล้วคราวนี้มันก็จะเหลือแต่เนื้อของคำว่าไขมัน
อืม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 
เราก็จะจัดมาอยู่ในตระกูลโปรตีนไอ้กลุ่มไขมันไป
อืม ครับ
อันนี้ก็จะใช้
แล้ว ถ้าตัวนี้หาไม่ได้เอาอะไรแทนได้พี่
กลุ่มน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว
น้ำมันราคาถูกๆนะ
ราคาถูกๆน้ำมันปี๊บอะ
ครับ อ่า
ที่ว่าเขาทอดตามตลาดนัดเหลือๆอย่างนั้นก็จะใช้ได้อีกชดเชยอีกส่วนหนึ่ง
อ่า เอ๊ะอย่างภาคใต้บ้านผมปาล์มได้ไหม
ก็ถามว่ากากปาล์มมันถูกรีดน้ำมันไปเยอะแล้วอ่ะมันจะเหลือทำเป็นอยู่ในตระกูลกลุ่มพวกนี้นะ
กากปาล์ม อ๋อ
ถ้าเป็นกากปาล์มมันจะจัดอยู่ในตระกูลพวกนี้ถ้าเราจะให้เป็นไขมันเราจะต้องเติมไขมันเข้าไปช่วยด้วย
ครับ อืมอืมอืมเอาเป็นว่าเป็นไขมันกันแล้วกันเนาะ
ใช่
ในส่วนนี้ประมาณกี่กิโลพี่
ก็10 กิโลก็ประมาณ 10 กิโล
10 กิโล อ่า
แล้วก็วิตามินเราก็ได้มาจากเปลือกผลไม้และก็หญ้าขนกระถินวันนี้ไม่ได้ไปตัดหญ้าขินหญ้ากระถินหมดหน้าบ่อจะมีเปลือกสับปะรดเปลือกแตงโมเปลือกกล้วยเปลือก
ครับ อืม อ่า นี่คือเขาทิ้งนะพี่
เขาทิ้งอันเนี้ยถ้าเรามีวันหนึ่งเยอะมันจะมาลดพวกเนี้ยลงได้เยอะ
อ่า นี่พี่ซื้อมาด้วย
เปล่าไปเก็บมา
ไปเก็บมาครับ
2-3 วันอยากกินสับปะรดปอกก็ซื้อเขาถุงหนึ่ง
เออ
20แต่ว่าตามธรรมดาจะใช้ไปเก็บ
เออไอ้ไขมันนี่ซื้อมาด้วยไขมันเนี่ย
ไขมันนี่ซื้อ
นะฮะประมาณกิโลเท่าไหร่
ที่ตลาดบางวันเราเหลือก็เอากลับ
ประมาณ ประมาณ
ก็โลหนึ่งเท่าไหร่ตอนซื้อมาไขมันนี่10 บาทใช่10 บาท
แค่นั้นเองนะ10 โลก็100เดียว
10 โลก็100
อันนี้ก็ได้มาฟรี
อันนี้ได้มาฟรี
ยังขาดอีกตัวหนึ่งคือ
ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเกลือ
แร่ธาตุ เกลือแกงเนี่ยนะครับ
แกงเนี่ยเกลือแกงเนี่ย เกลือแกงเนี่ยเราจะใส่อยู่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวมาดูเนี่ยอ๋อนี่
เกลือแกงเนี่ยเราจะใส่อยู่แล้ววันหนึ่งก็ประมาณ 8-9 กิโลหรือว่า10 กิโลในอาหาร100 นึงเนี่ยก็คือ1ส่วน
ครับไม่เกินเนี่ยนะ หนึ่งส่วนใน100ส่วนคือหนึ่งส่วน 10%
ใน 100ส่วนคือ1 ส่วน 10% ไม่ถึง 10%
10% ก็คือเฉลี่ยกันไป
ก็วันหนึ่งก็จะใช้ประมาณ 7-8 กิโลต่ออาหาร 300 ก็คือเกลือราคาสูงก็ถ้าตีเป็นโลก็2
เอ้ยนี่คือเกลือราคาถูกด้วยนะพี่
บาท
อ่า
ก็ใส่ลงไป8 โลก็ใช้ทุน16แต่ก็มาหารไอ้พวกเนี้ย
อืม
ไอ้พวก30พวก 5 บาท8 บาทพวกเนี้ยให้มันมีมูลค่าต่ำลงต่ำลงต่ำลง
อืม ครับ อืม
แล้วยิ่งมีของฟรีมากเท่าไหร่มันจะตัดต้นทุนตรงนี้ลงไปหมด
ครับ
เนี่ยที่ของแพงๆเนี่ย
อืม
มันจะตัดจาก30 บาทเหลือประมาณ10 กว่าบาท
ครับ
ต้องเริ่มจากต้นทุนที่ถูกคือกลุ่ม
ทั้งหมดที่ได้ก็ประมาณ300กว่ากิโลพี่ก็ใช้
เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือประมาณ300 กิโล
พี่ก็ใช้ยูพาสประมาณ 1ขีด
ก็ประมาณ เราใช้ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล อ่ะครึ่ง5 ขีด5 ขีด
5 ขีด
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เราจะเร่งมันเพื่อให้เขาไปได้เร็วขึ้นเราจะใช้ประมาณนั้น
ครับ อืมอืม อืมแล้วหลังจากกระบวนการนี้
หลังจากกระบวนการนี้เราก็จะเอาเข้าขึ้นบนเครื่องแล้วก็ทำการผสมเติมทุกอย่างคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วเราก็บ
นะฮะ ครับ อืม
ดออกมาเป็นรูปแบบของอาหารละเอียด
จะใส่อะไรก่อนหลังไม่จำเป็นไม่เกี่ยว
ไม่จำเป็นทุกอย่างจะต้องขึ้นไปอยู่บนนี้ทั้งหมดแล้วเราก็คลุกเคล้า
ครับ อืม
แล้วหลังจากเขาเข้าเครื่องบดเขาก็จะตีผสมปนกันออกมา
อืม ต้องกี่รอบพี่ต้องบดกี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวว่าเครื่องพี่เนี่ยปั่นหนักเลยฮะ
รอบเดียว ใช่เครื่องนี้ปั่นหนัก
อืม
แล้วก็ประมาณ 15-20 นาทีก็แล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
หลังจากเสร็จแล้ววิธีการให้
ยังไงพี่
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน